มีพี่เดชมาฝากพี่สายพี่เลยเหรอได้ไหนรัชดาดัชดาคือเราเที่ยวอ่ะไม่รู้บุกบ่อยๆนี่ถ้าเกษตรยังพี่ผมเห็นพี่ขายแสนกว่าบาทอ่ะมันจะแสนกว่าบาทเนึ่งอ๋อแสนกว่าบาทที่ขายไปตอนนั้นผมจำได้แสนแสนสี่แสนห้าเลยอันนั้นมันกองพันหนึ่งพี่มีกี่กองพันอันนี้มันกองพันสองมีสามโมกเลยใช่เหรอมีสองกองพัน ก้อนลำปางนะลำปางใช่ก้อนลำปางเนี่ยจะมีกอนงนสองแล้วกอนหนึ่งเป็นเีนาหนาหนจะคล้ายๆกันนะพี่พี่ดูด<อ>ข้างหลังอีอหลังคนละอย่าง,างอ๋อเอาน้าเหมือนกันไงผมก็ไม่รู้เน่ข้างหลังคนละแบบนี่สลยนะอ๋อนี้เป็นหนอันนี้หนึ่งเจอนนีอันนี้ที่แสงกาแบ,บาใช่อ้าวแล้วนี้เท่าไหร่นนแต่ได้สวยนะพี่ผิว๋อสวยเ้ยใ่ใช่ด้่ดมไ่้ี้ก็ ซื้อพี่นะ้วสามหมื่นสามหมื่นจะถูกไปไหมจะถูกอะไพี่ไม่ผูกซื้อแพงนะพี่จ่าหลอกเราเนี่ยซื้อแพงแล้วพี่น่าเมดถ้าถ้าผิวไม่สวยอะไรเงขายได้ถูกก็ถูกลงกว่านี้เยอะใช่ใช่อันนี้ซื้อดีแล้วพี่อันนี้ได้ลุงเหรอได้ลุงได้ลุงเอาสามหมื่นห้าแล้วกันพี่เลยนะพี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดือนซื้อได้ไงก็มาแบ่งให้ ตอนแรกนี่พี่จะได้แสนโบา่ราคาเต็มแล้วพี่จริงเต็มจริงจริงเลยจริงพี่ข่อค่ารถไหมอ่ะอคารไหมเท่าไหร่อ่ะงสองพันนงพี่รถเลยมามก็รถพี่แท็กซี่สองพันพี่จะไปปัตตานีอ่รไม่ก็ควรจะเป็นรถตีรถมันตีนเออออกรถตีพี่ซื้อเมยไหมเนื้อรถเมลเน่ยเขาัผมไม่ไหวเขาโี่บกอย่างน้องเออสามสามพันสามเอ้สามนสองสามนส จริงเนี่ยดูแล้วพี่จ๋าจะให้ไหมได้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 วันนี้ผมมาบันทิพย์นะก็แวะมาหาพี่จ๋านี่ยไม่คือมีสวยนะพี่จ๋าสวยไหมฮะให้ยอมรับว่าสวยไม่สวยฮะเขาแต่งตาเขาแตกต่างกันด้านหลังใช่ไหมแล้วก็โควดตรงข้างนี้ใช่ไหมใช่อันนี้ถ้าไม่มาหาพี่จ๋าก็ไม่นรุ่นมือาเยซื้อผิดซื้อผิดราคามาด้วยนึกว่านึกว่าเป็นกองพันธหนึ่งอันนี้เป็นกองพันธสองใช่พันสองให้น้องแล้วกันจะได้มีกำลังใจมาให้สามพันสองได้ได้ พีี่่เดือนแกให้ก็ได้พี่ทีนพี่ซื้ออะไรผมเนียก็เดี๋ยวพี่พี่ซื้องงนี้แล้วผมก็จะซื้อพี่เนี่ยผมก็ได้แลกเปลี่ยนได้ซื้อนี่ก่อนนะซื้อนี่ก่อนเลขเดิมเลยที่มีเลขผมอยู่เลยซื้อขายกันประจำได้ๆผมว่าจะมาซื้อพี่นะพี่ซื้อนี่ผมก็จะซื้อทั้งหมดนะเลือกซื้อสองคำหรือว่าได้เป็นความรู้อะไรผมก็ไม่รู้ตอนแรกผมก็จะได้แสว่าบาทนี่ก็วันสองพี่ เพราะว่าผมก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้ขาดทุนก็แบ่งกันไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าจะได้ตังค์แสนดันโอ้ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณคบเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวซื้อซื้อได้ใหม่ทีหลังได้คบโอเคครับขอบคุณมากมาบันทิปไม่เสียเที่ยวครับวันนี้เหลือพิ่จ่าเดี๋ยวเออว่เอวะเหลืออีกงงว่ะดื่มต้องกลับไปหาพิ่จา่ายอีกแล้วเนี่ยอ้าวผมให้ยพีจย่จ่าสวัสดีครับอพี่จา่าไปหาอีกค่ะเพราะว่าให้แกอีกเนี่ยเมื่อกี้ขายไปองค์นึงแล้ว อันนี้น้วะใช่ไหมพยังได้แสนห้ายี่รู้ราค้าคืนเลยเอ้เปิดไว้แสนห้าขายวิจารไปองค์หนึ่งเมื่อกี้แต่ว่าเป็นกองพันลำไอ้กองพันสองวะนวไม่แงมากสลักเปิดเอาสามมืนห้าน่ะอสวยดีเสามหมืหาอยากที้น่อยได้ไหมเปิดกค่แส0 ไม่กล้าต่อเลยเนี่ยพี่ไม่รู้ราคาไงไม่ได้สายเปิดดูไม่ได้ขายไปตั้งกาเลยตั้งการซื้วกันก่อนมันมีลึกมันมีหนึ่งเจ็ดค่ะต้องไม่ถึกกองกรลาบานเห็นไหมเป็นแพงที่เห็นเห็นไหมเป็นเนื้อระำว่างไงครับผมมีเดียวกระลาบานถ้ารลาบานละว่างที่แบบโอ้โหเท่าไหร่อ่ะหกจุดแสนต้องมีหกเจ็ดแสนใช่แต่อันนี้ผับขาเปลี่ยนฟ้าลั่นเขาเรียกกันเอาสามหมื่นเจ็ดได้ไหมคะสามหมื่นเจ็ดพี่ก็เชื่อใน ร้องอยู่แล้วเพราะน้องใดนี่ก็เออซื้อขายในสายนี้อยู่แล้วพี่หอยพันนึ่งได้ไหมเป็นสามแปดสามแปดอ่าโอเคครับเลขสวยโอเคนี่จบจริงเห็นไหมแล้วพี่ถามไปไหนอ่ะไปหาพี่เอกโอ้โหเดินไปแป๊บเดียวหายขอบคุณมากครับอคครับได้ครับผมแน่นอนได้ครับโอเค